สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเยี่ยมชมที่ไหนเนาะ
ที่ตราดหนองเสม็ดตราด
หนองเสม็ด ก็เป็นการปลูกทุเรียนใต้ต้นมังคุดนะคะ อันนี้ก็เราใช้ RD 2551 มาเป็นเวลาประมาณ 2 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
สวนคุณแอนนะ
อันนี้ต้นทุเรียนใต้ต้นมังคุดนี้ ปลูกมาแล้ว 3 เดือนค่ะ ใบ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ <laughs>
ปลูกเพื่อจะแทนมังคุดเหรอ
ใหญ่
ใช่ค่ะ เพราะว่ามังคุดหาตอนเก็บผลนะคะ หาคนงานยาก
อืม
ก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นทุเรียนแทน
มีปัญหาเกี่ยวกับแรงงาน
ใช่ค่ะ
มังคุดก็เป็นราชินี ผลไม้นะ
ค่ะ
ส่วนทุเรียนก็เป็นอะไร ราชาแห่งผลไม้
ใช่ถูกต้อง
นะ
<laughs>
ทั้งราชินีและราชาเลยนะ
สวยสวยแข็งแรง
เออ
ลำต้น ก็ แข็ง ใบใหญ่มากค่ะเนี่ย
อืม แล้วฉีดอาดีในมังคุดเป็นยังไงบ้าง
ใบมังคุดก็จะ เขียวใบใหญ่ค่ะ
เออ มา present ด้านนอกได้เลย
เขียว
ต้นมังคุดอ่ะ นะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างใหญ่ใช่ไหม
ก็ เนี่ยค่ะใบใหญ่โตใหญ่มากเขียวเข้มหนาแข็ง
แบบ หนาไหม อืม มีเงา
มีเงาค่ะ
โอ้
ใหญ่มาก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 ถึง
ปีนี้
ใหญ่กว่าใบเก่าเยอะ
ค่ะใหญ่กว่าใบเก่าใหญ่มากเลย
อ๋อ ปีนี้น่าจะมีผล เยอะ
การ
อืม
หลังจากที่ใช้ RD ฉีดพ่นต้นมังคุดใหญ่
อ่า
เป็นเวลา ประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่าๆค่ะ2 เดือนกว่าๆก็ ใบใหม่ที่ออกมานี่ก็จะเงางาม
อืม
ใหญ่มาก
แล้วเปรียบเทียบกับสวนอื่นเป็นไงบ้างคุณแอน
ใหญ่
ส่วนเราก็ ใบแข็งแรงใบจะ ดีกว่า
ดีกว่าสวนอื่นๆ
ค่ะสวนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
สวนข้างเคียงกันนะ พื้นดินเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อายุเท่ากันแต่
ค่ะ
ของเราดีกว่า
ใช่ค่ะ
ดีกว่าเท่าตัวได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาถ่ายอีกทีก็ต้องมาดูผลของเขาเนาะ
ค่ะ
ว่า ผลจะใหญ่ขนาดไหนถ้าใหญ่สุดกี่ลูกโลครับ
ลูกหนึ่งประมาณ2 ขีดนะคะถ้าเกิดว่าใหญ่จริงๆ
อืม
ลูกหนึ่ง2 ขีดได้เลย
อืม
5 ถึง 6 ลูกโลได้
อืม ลูกหนึ่ง2 ขีดได้เลยก็คือ ทำให้ได้ราคาดี
ใช่ใช่
แล้วก็อะไรผลผลิตมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
ในมังคุดก็โอเคเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วจะ หลังจากนั้นถ้าทุเรียนโตก็คงจะ ตัดมังคุด
ใช่
นะ
พ่อบอกว่าจะตัดเป็นซีกให้มังคุดโต แล้วพอสัก3 ปีถ้าดูแล้วดีก็ตัดมังคุดเลย
อ๋อตัดเป็นซีก
ค่ะ ค่ะตอนแรก
ซีกที่ ทุเรียนขึ้นมาแล้วก็ตัด
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แหวก
ใช่
แหวกแสงให้ทุเรียน
ใช่ค่ะ
นี่เป็นภูมิปัญญา
ค่ะ
ของ คุณพ่อนี่ทำสวนทุเรียนมานานไหม
โอ้ นานค่ะ
อืม
30-40 ปี
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็คง มั่นใจอะไรของเขาแหละนะเป็นเคส
ค่ะ
ศึกษานะครับ
สวย
อ๋อนี่กำลังฉีด ใช่ ไม่ ใกล้
อือฮึ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
เออ
โอ้ใบใหญ่มากๆเลยพ่อใบมังคุดพ่อ
เหนื่อยไหม เป็นไงเหนื่อยเปล่าฉีดเองเลยอะ
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
<laughs>
ไม่มีใครทำอ่ะก็ต้องทำกัน
อ๋อ
เออ
กำลังฉีดยาเลยเหรอ
สวัสดีครับดร
สวัสดีครับ
ฉีดเนี่ยอาดี
อ๋อ
ปุ๋ยอะไร
เออ
ใบดีไหมครับ มารุ่นนี้
ดีดี
ดีขึ้นเนาะ
จ้า
สวยสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ้ทุเรียน
สวยมากเลยใบโอ้โห
เป็นไงจับไหมทุเรียน
เนี่ย
อ่าเอาไหม
เออ
อื้อหือ3 เดือนเขาแล้ว3 เดือนของเราจะได้เท่านี้ไหมเนี่ย
ถ้าทุเรียนโตขึ้นไปสัก2-3 เมตรทำไงต่อครับโค่นมังคุดหรือว่า
ตัด
คงจะตัดปีกก่อนนะ
เปิด
ครับเปิดช่อง
แสง
ครับเปิด
ตัดกิ่งก่อน
ครับตัดกิ่งให้แสงเข้า
ให้ ทุเรียน
ครับ
แซงขึ้นไป
ครับ เดี๋ยวดูมันขึ้นก่อน
พอ เริ่มใกล้ให้ผลผลิตก็ตัดมังคุด
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้นี่ต้องถามเจ้านี่
เคยทำเหรอครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยทำแต่ว่าลองดู
ครับก็แอนก็จะลองทำดูฮะ
ธรรมดาเขาปลูกทุเรียนจะอยู่ใกล้ต้นอะไรไม่ได้
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย กรณีศึกษาตรงนี้เนี่ย
อืม
มันมีมังคุดอยู่แล้ว
ทำให้เห็นว่า อยู่ใกล้มังคุดูได้
ปล กทุเรียนใต้ต้นมังคุด
มีคนก็เคยปลูกใต้ต้นเงาะ
เนี่ย
แล้วเขาก็ได้ผลดี
อ๋อ
ก็ไอ้ก็อาลองกับใต้ต้นมังคุดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อนะ
เดี๋ยวพอมันขึ้นไปหน่อยเราก็ตัดทางนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
พอถ้ามันดีเราก็โค่นทิ้งเลย
อ๋อ
มังคุดมันเก็บยาก
แต่ ก็แตกยอดแล้วนี่แสดงว่ารากเขาเดินแล้วครับ
อืม
ใบก็ เหมือนก็
เออ สวย
สามารถสังเคราะห์แสงได้ นะ น่าจะโตไหมครับ
นะ
น่าจะ
ผมว่ามันน่าจะโตนะเพราะนี่ก็ยังไม่กี่เดือนนะ
<chuckles> ค่ะ
3 เดือนนะคะ3 เดือน
แต่นี้มันตอนนี้จะยุ่งยากกับการให้น้ำหน่อย
เนี่ย
เพราะทุเรียนจะต้องให้น้ำมังคุดยังต้องอดน้ำเงี้ย
ไม่ให้ <chuckles>
ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ
ครับ
ไม่ได้ก็คือใบเหลืองเลย ไม่ได้ ต้นที่ รักษา ราสนิมเป็น
อ๋ออ๋อ
เนี่ยต้นอันนี้ฮะ
ไงบ้างครับ โรครากเน่าโคนเน่าด้วยราสนิมด้วย
ไม่มีคนทำก็ต้องทำไปเรื่อยแล้วอันนี้ละหน่อย นี่ฮะที่เน่า
อ๋อ
หายแล้ว
โรครากเน่าโคนเน่า
หายแล้ว
นะหายแล้ว
หายแล้ว สนิทเลย
ก็เป็นปัญหาสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ
หาย รากเน่าโคนเน่า
โรครากเน่าโคนเน่านี่ก็ ใช้ RD 2551 มา
ครับ RD 2551พ่นแล้วก็ทา
พ่นไหมครับ
ครับทาไปบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ พ่น กี่ครั้ง
ใช้ฉีดนะฉีด ก็ส่วนมากจะเอา7 วันครั้งแต่ช่วงนี้ลมมัน
อ๋อ7 วันครับ
ลงแรงก็เว้น ห่าง10 กว่าวัน
ใช้ไม่ได้2
ก็
เดือนแล้วเนาะ
2 เดือน 2 เดือนนิด
สอง
ๆ
เดือนก็ แผลที่เยิ้มๆอยู่ก็
หายหมดแล้วฮะหายหมดแล้ว
ยุบ
แห้งสนิทเลยค่ะ
เลยเนาะ
ครับ
แล้วเนื้องอก แทนไหม
ก็
นี่ก็งอกนะครับเนี่ย
เริ่มออก
ถ้าแกะนะถ้าแกะมันจะเนื้อจะแดงๆแล้วแกะเปลือกจะแดง
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มแล้ว
เนื้องอกมาแทนแล้วนะ
ครับ
ต้นเปลือกเบ่งไหม
เบ่
เป่งเลยค่ะ <chuckles>
ง ที่เฉาะไว้ที่แรกมันสนิทนะ
ค่ะ
ตอนนี้ แยกออกแล้ว
ใบก็
ใบก็ใหญ่
เยอะใหญ่ขึ้น
มันนะ
มันขึ้น
ของใหม่ไม่เป็นลาแล้ว
2551เนี่ยฉีดกัน
ครับได้2โรคนะครับ
ครับ
โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าแล้วก็ ราสนิมจุดสาหร่าย
อือฮึ
ก็จางลงไปนะครับ เห็นอยู่2โรคแล้ว พวกราสีชมพูอะไรมีไหมฮะ
ชัดๆแล้ว ไม่มี
อ๋อไม่มีละ
ถ้าสีชมพูจะเกาะกิ่งใช่ไหม นี่ไม่มีตอนนั้นมี ตอนที่มาที่แรกก็มีฮะ
อ๋อ 3โรคแล้วครับ
ครับ
แก้ได้3โรคแล้วแล้วก็แมลงแล้วครับ แมลง
แมลงก็มีบ้างฮะบางทีต้องใช้ยา มันเพราะนั่นจะกินใบเนี่ยกินแบบอันนิดหน่อยบางทีผสมยาไปบ้างนิดๆยาฆ่าแมลง
นิดหน่อย ไม่เหมือนแต่ก่อนต้อง
ครับ เมื่อก่อนฉีดยาฆ่าแมลงล้วนๆมันยังไม่ยอมเลย
กำกับเลย
มัน
อันนี้ ปีหนึ่งก็ ยกไว้ให้ประมาณสัก ยกเว้นสักครั้งสองครั้งนะ
ครับครับ
ก็ดูแลได้แล้ว ต้นอื่นแล้วครับ
โน่นต้นนู้น
มี เดี๋ยวดูอีกสักต้น
โน่
นะ
นสองต้นเนี่ย
ครับ
นี่เล็กๆตัวเล็ก
ส่วนนี้ก็รายงานไปแล้วนะครับที่อยู่ที่ตราดนะครับ
ค่ะ อันนี้
ครั้
ครั้ง
งที่มา
ครั้งนี้ครั้งที่ 3
ครั้งที่3แล้วนะ
ค่ะ
ต้นสามนะ
รายงานผลครั้งที่3
เนี่ยตอนนั้นจะเป็นราสนิมแบบนี้ครับ ตอนนี้มันหายจะหมดแล้วเราเหลือใบแก่ๆเก่าๆนิดหน่อย
ครับ
เนี่ยหมดแล้ว
อืม
ดีขึ้นแล้ว
ครับ แล้วใบมันจะใหญ่มันนะ
ใบใหม่ออกมาก็
เนี่ยใบใหม่มันใช้ได้มัน2551
เจ้าของสวนนี่สวนทดสอบ RD 251นี่ ทำมาหลายปีแล้วเหรอครับ
ทำสวนฮะ
ครับ
ทำสวน <laughs> ก็หลายปีแล้วครับแต่ทุเรียน
<chuckles>
ถือว่าเกิน 30 ปี
หลายสิบ
ครับ เมื่อก่อนมันปลูกอยู่สวนนู้น
ถือว่า อ๋อ
แล้วที่นี่มันก็
มีประสบการณ์แล้ว มานาน แต่ก็มาเจอ RD 251นี่
ครับ
ท่าทางจะเป็นตัว
ที่แรกก็
สำคัญ
มันจะไม่นึกว่ามันจะไม่หลอดแล้ว
ในการดูแล
ไม่รอด
ฮะมันใบมันใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็ไม่มันเป็นใบ
ไม่ตอบสนองเลย
ราสนิมเนี่ยครับ เนี่ยเป็น
ด้านเลย
ต้านเลย ไม่ยอมแตกยอดอ่อน แต่ตอนนี้พอนางไปแตกยอดอ่อนดี
ทำให้สวนมีอนาคตขึ้นนะ
<laughs> ครับ
พอ เดี๋ยวถึงอะไรเวลาของเขาเขาก็จะออกดอกมาก็ เดี๋ยวก็ติดลูกละ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็อายุยืนนานด้วยเนาะ
เนี่ยต้นสวย
ต้นสวย
สวยกว่าเก่าเยอะเลยเนี่ยแต่ก่อนข้างล่างจะเป็นลานะ
ครับ
โคนต้นจะเป็นลา
ข้อสำคัญคืออายุของต้นเนี่ยสำคัญมากนะครับ จะต้อง อะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม่โทรมไม่อะไรเนาะ
ครับ
มีการเจริญเติบโตอยู่ต่อเนื่อง ทำให้ได้เงินทุกปีทุกปีนะครับ
นี่
สร้างรายได้ ให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นนี้กี่ปีแล้วคะพ่อ
ตัวนี้ประมาณ4 ปีฮะ ปลูกไป4 ปีแต่
อืม
ปีที่แล้วออกดอกแล้วก็ยังไม่ได้ติดลูกเพราะมันต้นไม่สมบูรณ์
อืม
ปีนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่า
เขาจะออกดอกกันตอน
บอกเบอ ร์ติดต่อแล้วอัตราการใช้หน่อยครับ อันนี้คุณแอนเขาควบคุมการอะไรนะทดสอบอยู่กับคุณพ่อนะครับ ติดต่อคนสนใจอยากรู้ความจริงอยากมาเที่ยวสวนบอกตำแหน่งแล้วก็เบอร์โทรหน่อยครับ
ถ้าเกิดใครสนใจสอบถามนะคะ RD 2551 เบอร์ติดต่อ 0992224146 ค่ะ สอบถามได้นะคะ
ก็สมัยนี้ก็ต้องเห็นด้วยตา ถ้าใครอยากจะมาชมสวนก็มาได้เลย
ค่ะ
ที่ไหนครับ
หนองเสม็ดค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะ
ชาวสวนตราดนี่ก็ไม่ต้องไปที่กรุงเทพแล้ว
ไม่ต้องไปไกลแล้ว
มา ดูผลการใช้ได้เลย
ค่ะ
มาดูผลการใช้ได้เลย ก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ คุณพ่อนะครับ
<laughs>
เห็นพ่อก็จะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ก็ทำมันอยู่ใกล้ๆบ้านนะก็ทำได้
แต่ฉีด
วันละนิดละหน่อย
RD 251
ครับ
ไม่อันตรายต่อร่างกายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ฉีดได้ไม่อันตราย
ครับ ครับ
และ ออกแรงทุกวัน
ผม ผมฉีดไม่ได้ฉีดโซกอ่ะฉีด ไปเรื่อย
ครับ ออกแรงทุกวันก็นะมีกำลังนะ
ๆครับ ครับ ครับ
นั่งนอนอยู่กับบ้านมันก็ยังว่านะ
<chuckles>
<laughs>
เส้นสายมันก็ยึดนะ
นั่งนอนพักเดียวก็จะไปไม่รอดเดินจะไม่ไหวแต่ออกมาทำตะบังก็ดีขึ้น
อ๋อ น่าอะไรน้ำหนักก็ลดลงนะ
ครับ
เดินไปเดินมา
<laughs>
<laughs> สุขภาพคนก็ดีนะครับสุขภาพของทุเรียนก็ดี
เนี่ยมา รุ่นแรกจะไม่มีใบแบบเนี้ยนะมาทีแรกไม่มีเลย
ครับ
อืม
แตกใบดำมันนะมัน
ใบใหม่มาแล้ว
ใบมันก็ ทำให้แมลงกัดกินได้ยากแล้วก็ลดความร้อน เพราะว่าแสงสะท้อนกลับไงครับ
ครับ
ลดความร้อนไม่ดูดความร้อน ทำให้ปากใบปิดช้าลง เพราะพืชเนี่ยถ้าเกิดเขาคายน้ำเขาก็จะดูด <laughs> แต่ถ้าเขาไม่คายน้ำไม่
ดูขึ้น
อะไรเงี้ย ถ้าเขาปิดปากใบก็เขาก็จะหยุดการใช้ปุ๋ยใช้อะไร
อืมค่ะ
ทีนี้มันก็ทำให้กระบวนการมัน
เนี่ย ต้นเนี้ย แตก ต้นสวย
ยาวขึ้น
ต้นสวย
นะต้นสวย
สะสมอาหารได้เยอะขึ้น
ค่ะ
เพิ่มอัตราการดูดซึมนะครับ
ต้นสวยแต่มีน้อยต้น
ครับ
<laughs>
<laughs> ตัวอย่างเนี้ย
สวย อาจจะติด
เนาะ
ไม่เป็นไร
ตัวอย่างครับตัวอย่างมาที่แรกมันโทรม
เป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ มาที่แรกมันโทรม
ต้นไม้ก็แสดงออกให้เห็นตั้งแต่ต้นนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ คงเคยเห็นแล้ว ไม่ค่อยสะอาดเหมือนแบบนี้นะ ต้นตอนแรกนะ
ครับ
ดู
ต้นจะลาดำ
ใช่ เป็นดำๆเลยอันนี้ก็มีสี น้ำตาลเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ครับ สีน้ำตาลแตกลายงาแล้ว
ค่ะ แตกลาย
แตกรายงาน
แตกลายงา
<laughs>
เริ่มแตกรายงาน นอกนั้น รู้สึก กิ่งมีน้ำหนักขึ้นไหมครับ
กิ่งนี้มีน้ำหนักฮะ
ใบ
ครับใบมันจะมีน้ำหนักขึ้น
มีมวลขึ้น
ครับ
มีน้ำหนักการสร้างอาหาร
ครับ
การอะไร
มัน
ต่างๆเพิ่มขึ้น
ทั้งรอบต้นนะ ทีแรกมันไม่มี
ทรงพุ่มขยายไหมครับ
นะ
มีความรู้สึกไหมครับ
ทรงพุ่มขยายครับ ขยายออกมา
ครับ
ผมแตกยอดทีมจะยาวออกมาที
อัตราการเจริญเติบโต
ผมก็คอยกิ๊บมันไว้บ้างเนี่ย
ดีมาก
กิ๊บปลายยอดไว้ <laughs> ไม่ให้ออกมา
<chuckles>
<laughs> ออกเป็นมากนะครับก็จะหนักกิ่ง
ครับ
อืม
ดอกทุเรียนนี่เขาก็จะออกปลายกิ่งก่อนแล้วก็วิ่งเข้าหาโคนใช่ไหม
เนี่ยนะ
เดี๋ยว ใกล้แล้วนะ
ไก่แล้ว
อีกนิดนึงนะครับ
ครับครับ
อีกนิดนึง ส่วนปุ๋ยทางดินก็ลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีดู
ครับ
นะครับผสมผสานกันไป
ครับ ครับ
ให้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ให้สักต้นละครึ่งโลต่อเดือนนะครับ
นี่ส่วนมากไม่ค่อยได้ให้เลยครับเนี่ย
ครับ
ให้ตอนนั้นให้ไป 2-3 กรัมนะ
ครับ
หน่อย
ต่อเดือนนะ
ต่อเดือนนะครับ
เพราะว่า พวกพืชเขาก็ต้องการแร่ธาตุตามหลักวิชาการนั่นแหละนะครับ
ครับ
RD 251คงจะช่วยตัวเดียวไม่ได้เนาะ
<chuckles>
หาตัวช่วย
ต้องเอาตัวอื่น
ต้องเอาตัวอื่น
หาตัวช่วยอีก
มีธาตุอาหารเพิ่มเข้าไปนะครับตามหลักวิชาการ ที่ ได้รับความรู้จากศูนย์ที่ไหนมั่งครับเนี่ย
ไม่ครับ
ศูน
ดูยูทูบ
ย์วิจัย
นะ
ดูยูทูบ
อ๋อดู YouTube ของ <laughs> ดร.กรได้แหละ
อ๋อ
<laughs>
เวลานอนกลางคืนก็กดดูบ้างอะไรบ้าง
ช่องนี้นะ
อื้อฮือ
ช่อง YouTube เนี่ย
ก็
ดูเป็นประจำ
มี
เป็นการคุยไปเล่นๆแต่
<chuckles>
ครับ
แฝงไปด้วยไอ้วิชาการเข้าไป
มี
ค่ะ
ดูอย่างปลูกเล็กๆมีอย่างที่ก็ใหญ่แล้วสวย
ครับ
ก็มีอะไรเงี้ยก็ดูไปเรื่อยๆชอบตรงไหนแล้วก็ดูไป
ครับ ครับ
<laughs> หาความรู้ประสบการณ์
RD 251ก็แนะนำกันนะครับก็ทำให้ทำสวนง่ายขึ้นนะครับ
นะ
สารตัวนี้ก็เป็นสารธรรมชาติ 100% นะครับ ทำให้ อะไรอะโรค ลดโรค แล้วก็ลดแมลง ธรรมดามันก็สำคัญ
แบบนี้เขาเอาไปฉีดเขาบอกว่าไอ้ที่ออกน้ำแบบนั้นเขาก็หายไงก็หายแล้วต้นมันจะออกน้ำมาทีนะนะ
อา
อ๋อ
อืม
แล้วก็บอกว่าหายแล้วนะ
เป็นเหมือน รากเน่าโคนเน่าเนาะ
ครับครับ
ก็จะมีน้ำเยิ้มออกมา
น้ำเยิ้มออกจากลำต้นฮะ
ถ้าแห้งก็ภายในเดือนหนึ่งก็แห้งแล้ว
ครับ
นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีมา จัดการกำจัดโรคนะ
ครับ
แต่ทำให้ต้นไม้เนี่ย เขาอะไรอะ มีกลไก ลดโรค ด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ครับ
เพราะว่ายาเนี่ยบางที เขาก็บอกว่า มันก็ต้องเหมือนยาแพทย์ยาเคมีนะ
<laughs>
มันก็คือต้องไปฆ่า เชื้อนั้นๆยานะ แต่อันนี้ไม่ใช่ยานะครับ
นี่ มาเสริมครับ
ไม่แข็งแรง
เสริม
อันนี้ไม่ใช่ยา
ให้มันแข็งแรง
ครับ
อืม
นะอย่างมังคุดเนี่ยนะตอนนั้น
ครับ
ผมฉีดมังคุดส่วนมากจะเป็นมังคุดนะผมว่า
ครับ
ฉีดมังคุด ใบก็สวยมัน
ใบสวยเลยครับ
ครับเนี่ยใบสวย
เมื่อกี้ก็เห็นไหมล่ะครับเดินมา
ใบมัน เนี่ยทั้งนั้นแหละเมื่อก่อนมันก็ไม่
หน้าสวนสวยดี
ใบสวยใบใหญ่
สวยใหญ่
นะ
เคยสวยอย่างนี้ ปีที่แล้ว
ไม่เคย ไม่อย่างเงี้ยครับที่แล้ว ใบมันจะด่างๆหน่อยจะเป็นแบบโน้นอย่างนี้
อ๋อ มันจะมีเหมือนกับมีปัญหาโรค
ครับ
บน โรคส่วนใหญ่ก็เป็นแอนแทรกนะ แอนแทรกโนสนะครับใบไม่ไหม้
ใบไม่มากนะ
ทั้ง
แล้วก็จะมีจุ
ใบแก่ใบอ่อน
ดลา
อ๋อ
จุดเป็นลาลาแบบ
ครับ
แต่ตรงนี้จะไม่มีแล้ว
อืม
จะอยู่ข้างล่างข้างล่างนะ ตรงนี้ไม่มีแล้ว
อืม อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
ครับ
ของใหม่
พอออกใบใหม่มามันจะหายแล้ว
ครับ ครับ ก็บางส่วนก็ ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรนะ มันไหม้ทั้งใบแก่ใบอ่อน
ครับ ส่วนมากข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นใบ
อ่า อ่า
ลาหมดเลย
ครับ
เมื่อก่อน
แอนแทรคโนสนี่ก็ เป็นโรคประจำนะครับ มังคุดนี่จะกินอาหารน้อยกว่าทุเรียนประมาณเท่าตัวนะครับ
ครับ
ทุเรียนนี่จะกินอาหารมากกว่ามังคุดเท่าตัว เพราะฉะนั้น ก็สามารถใส่ปุ๋ยน้อยกว่า ธาตุอาหารน้อยกว่า
น้อยกว่าทุเรียน ไอ้ที่ใบที่เป็นไม่ฝาดนะก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ครับ
แตกยอดหายหมดแล้ว
แตกยอดหมดแล้ว
อืมค่ะ
อ๋อมีที่เป็นไม้กวาด
เมื่อก่อน
ครับเมื่อ
ด้วย
ค่ะตอนแรกคลิปแรกเป็นไม้กวาด
ก่อน มาตอนแรกจะเป็นไม่ฝาด
ไม้กวาดนี่ก็เป็นปัญหาที่ตราดเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ที่ตราดนี่ก็เป็นกันเยอะ
ตอนนี้มีใบขึ้นแล้ว
อ๋อ
<chuckles>
นะครับ ก้านธูปนะ
ครับ
ยอดไม้กวาด ก็สามารถช่วยได้ เมื่อกี้นับได้กี่โรคนะ สี่
สี่แล้วค่ะ
สี่
สาม
ตอนเมื่อกี้สามตอนนี้สี่ละ
สี่ไม้กวาดนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะครับ ต้นนี้ เป็นไม้กวาด หายละ สี่โรค
มีน้อยต้นแต่โรคมันมาก <laughs> ทีแรก
<laughs> ทุเรียนในโรคเยอะนะ
ครับ
สามารถยืนตายได้เลยถ้าเป็นโรคเยอะ
หลังจากใช้ไปแล้ว 2 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ๆ
ครับ2 เดือน
ค่ะ 2 เดือน2 เดือนเต็มๆ
อ่า
ก็ ทุกโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนก็
นี่มา
อ่า
ลดลงหายเรียบร้อย
แต่คนดูแลดีๆจริงๆอะนะ
<chuckles>
เวลาอยู่กับมันจริงๆอ่ะจะดีกว่านี้เยอะ
ครับ ครับ
ผมไม่ค่อยได้อยู่ดูมันจริงจัง
<laughs>
ครับ
<laughs>
นะ
ไป
ก็ได้สาระพอสมควร
ค่ะ
ไปนู่นไปนี่
สรุป ครับ
ครับ
สรุปก็คือ
อ่ะ <laughs>
ลดโรคอะไรบ้างนะ โรค
ลา
ก้านธูป
สำคัญก็คือ
รากเน่าโคนเน่า
รากเน่าโคนเน่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ราสนิมจุดสาหร่าย
ราสนิมจุดสลาย
ลายสีชมพู
จุดราสีชมพู
ค่ะ
ค่ะ ก้านธูป
ก้านธูป
4 โรคค่ะ
แล้วก็แอนแทรคโนสในใบ
ใบ
มังคุด
มังคุด
ค่ะ
ก็ลดลงไป
ครับ
ค่ะ ลดลงไป
ถ้าพบ นิดหน่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่พบเลย
ใช่
พบนิดหน่อยแต่ไม่ทำอันตรายไม่เหมือนปีที่แล้ว
ครับ
ใบดีกว่าครับมีแนวโน้มดีกว่า
แต่คนที่เขาทำกันจริงจังเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วมันจะได้ผลตอนนี้แต่ผมทำเองไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
อยู่กับบ้าน
ครับ ทุกท่านที่ตราดก็คงรู้จักนะครับ
ครับ
ชื่อ
ที่ประสิทธิ์ ผม
โอเคประสิทธิ์หรือ
ค่ะ
แอน
<chuckles>
หรือคุณแอนเนาะ
ค่ะ
ทุกท่านคงรู้จักกันบ้างนะที่ตราด
อือฮึ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ ทดสอบผลิตภัณฑ์แล้วก็ ตัดสินใจที่จะนำRD 2551มาเผยแพร่เพื่อเป็นการพัฒนาการเกษตรที่จังหวัด ของตัวเองนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม